โอ้ กระบะสวยครับร็อกคันนี้ ได้ข่าวว่าทำเองนะ เพิ่งวางเสร็จครับ สเปคนั้นหนาพิเศษนะ ทำเองใช้เอง ในอู่ของ เสี่ยพจน์นะฮะอำเภอชำนิเอาในคลิปนี้ ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทินพบัณฑิต พามาดูงานขุดลอกครับ ในทีมของช.ร่วมเจริญ บริหารงานโดยเสี่ยพจน์ครับ แห่งอำเภอชำนิ ที่บ้านนี้ก็เปิดอู่นะผู้ชม บริการซ่อมช่วงล่างแล้วก็ต่อกระบะ10 ล้อ รวมทั้งทำเทรลเลอร์ด้วยราคานั้นบอกว่า เป็นกันเอง แหมพูดเสร็จนู่นเท่าแก่เรามาแล้ว โอ้ ตัวแรงในตำนานครับ เดี๋ยวพจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เย็นเย็น
ฟ้าหลวมมาเนี่ย
บอ
โอ้ตี <laughs> เอาคันนี้โฆษณาคันนี้หน่อย
โอ้ย
เอามันเป็นยังไงคันนี้
เออ
คือเราต่อกระบะหนาพิเศษ
ครับกระบะพื้นล่างหนาพิเศษ8 มิลครับ
ครับ
แล้วก็ยกน้ำนี่จะสูงกว่าปกติมาตรฐานเขาหน่อยนึง
อ๋อก็คือดินไม่มีเกาะ
ครับก็พยายามจะไม่ให้เกาะนะครับ <laughs> ก็
ไหลเร็ว อ๋อ
ยังไงอ่ะ มันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแต่เร่ง รถไม่พอใช้
เพื่อที่จะเอามางานนี้โดยเฉพาะเลย
เพื่อจะมางานนี้บานพับก็ไม่มีพิเศษ
อ๋อครับ
ลุยหน้างานอย่างเดียว
อ่าฮะคือสเปคนี่คือเรากำหนดได้
ครับ
ลูกค้ากำหนดได้
ลูกค้ากำหนดได้สั่งได้ชอบแบบไหนสไตล์ไหนแบบไหนลูกผสม
ครับ ครับ
อันนี้ก็ทรงสามิตรตูด KC อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะครับผม เหมือน
ก็สนใจก็ติดต่อเราได้นะครับของช.ร่วมเจริญทางอู่แล้วก็
ราคาไม่แรง
ราคาก็ไม่แรงครับมาตรฐานในการต่อแล้วแต่
ตามงบใช่ไหมฮะ
ตามงบ
ลูกค้าสั่งได้เลย
ตาม สั่งได้เลยตามเหล็ก
ครับ
ขึ้นราคาลงราคาอย่างเงี้ยฮะครับ
ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นวิ่งงานทั่วไปก็ไม่ต้องหนามากก็ได้
ได้ครับวิ่งงานทั่วไปไม่ต้องหนาอันนี้พิเศษเพราะรถเจ้าตัวของตัวเอง <laughs>
ครับ ราคาเริ่มต้นสัก 350,000 ไหวไหมครับ
โอ้น่าจะสูงไปนิดนึง ครับ
ถูกกว่านั้นอีก
<laughs> ถูกกว่านั้นอีกว่า
โอ้โห
<laughs>
เอาครับผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจนะครับลองติดต่อดูวันนี้เท่าแก่มาเอง